อาจารย์อยู่โน่นนะคะ
ก็พี่ก็ดึงออกมาเลยมันจะได้เหมือนกัน
เดี๋ยวเห็นหลายๆคนไปถามหาอาจารย์รออาจารย์ขึ้นไลฟ์ก็เนี่ยค่ะงานยังไม่เสร็จเนาะ
โอ้โหเดี๋ยวปัดจัดการนี่พ่อก็โอ้โห
ถ้าไม่ใช่จริงอาจารย์เดียวไม่ติดตามยกเลิกเอาพี่ประกอบ พี่ประกอบ พี่ประกอบใจเย็นๆ
ระวังโดนหน้าพ่อ
เต็นท์ใช่ค่ะเต็นท์ รถมา2คันอ่ะคันหนึ่งขนหนังสือ ลงไปแล้ว ลงที่ออฟฟิศไปแล้วอีกคันหนึ่งก็ขนเต็นท์มา ตอนแรกอาจารย์ จะหารถ6ล้อแล้วมาหาไม่ได้ก็เลยต้องได้รถ2คัน
ปัดกลับไปนั่นรับ
คันหนึ่งขนเต็นท์เพราะว่าอีกไอ้คันที่ขนหนังสือมา มันวางไม่ได้ เพราะมันเป็น4ล้อเหมือนกัน ก็เลยต้องได้ รถคอกขนเต็นท์มา
ช่องอะไร
อาจารย์อยู่นี่นะคะทุกคน
แสดงว่าพ่อดูเยอะกว่า พ่อบอกช่องถูก พี่รับเลยพี่รับนู่นเลย
มีงานอะไรคะไม่ ก็เอาเต็นท์มาไว้กลาง ที่บ้านอาจารย์เนี่ยค่ะวันที่อาจารย์
สว่างจังเลยทำไมกล้องหนูไม่เห็นสว่างเหมือนคนอื่นเขาเลย
เพิ่มแสงข้างบนปัดลงมาเพิ่มให้สุด
เนี่ยเหรอ
เพิ่มแสงนั่นแหละ
อ๋อเพิ่งจะรู้
มีคนขำอยู่ข้างหลังอ่ะ คนขำอยู่ข้างหลัง
อะไรจ๊ะ
คนขำไม่มีคนช่วยเลย
นี่ไงเป็นกำลังใจ
อยากจะไปช่วยหาช่องช่วยไม่ได้
เอารถใครมา มารถน้องปัดค่ะรถพี่หนึ่งจอดอยู่บิ๊กซีแล้วก็น้องปัดแวะรับ
นู่น
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนทั้งช่องเปรี้ยวแล้วก็ช่องน้องปัดนะน้องปัดทำงานอยู่เนาะ
นี่เดี๋ยวโอนเข้าพี่เขาได้บัญชี
พี่ขอสำเนาบัตรด้วยได้ไหมคะ
ไม่ต้องเป็นสำเนาพี่คนนี้สิคนละคน นี่เดี๋ยวผมขอ
อยู่ในเครื่องอยู่ในเครื่องโอเค
โอ้โหเพิ่งเห็นหน้าตัวเองเหงื่ออะไรขนาดนี้ อาจารย์มาแล้ว
อาจารย์เดี๋ยวโอน เพราะว่าคนละคน
ใช่คนละคน
ไม่ใช่หมายถึงว่าคนรับงานกับคนวิ่งคนละคน อันนี้เขาให้บัญชีคนรับงานมา
อ๋อโอเค
อ๋อ
เดี๋ยวเขาไปจ่ายเอง
โอเคก็โอนให้เขา
ใช่
แล้วก็ขอสำเนาบัตรเขามาด้วย
ได้
แต่บอลลูนมานี่เข้าถึงหลักพันเยอะ
<laughs> ขอบคุณครับพี่แก้ว ถึงเรือนจำมีและ ใครพี่วานน่ะเหรอถึงเรือนจำมีนเหรอ ใช่ครับออกจากโรงพยาบาลมาลุยเลยจ้ะ อาจารย์
โอนแล้วค่ะอ๋อนี่โอนมาแล้วโอนไปแล้วเดี๋ยวหนูส่งสลิปมาให้พี่เขา
อืม
ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับพี่ ขอบคุณครับ
ทุกคนไปตามคุณ introvert มาให้หน่อย
สวัสดีครับพี่ วิยดา
เราไม่ได้ หัวใจไม่ได้อะไรเลยอะวันนี้
ใช่ของพี่โอ้โหโคตรสว่างดูเทียบ เฉดสีก็รู้แล้วความสด
ลงอย่างนี้ล่ะหรือไม่ได้วางค้ำมัน ต้นเนี้ย
ม่วงอะไรม่วงนะม่วงคาม
มันไม่ตั้งขึ้นอ่ะมันโค่น
มันเลื้อย
ไม่เหนื่อยจ้า
นี่ไงเปิดนี่
ได้โค้กไปหายเหนื่อยแล้วจ้า
ขึ้นมาเวลาคน
อ๋อเสียงหอบเหรอ
ว่าเราจะ
พี่เหรอ
เขาทำอะไร
ใช้งานไม่ได้ ได้
เอาไปทำอะไร
ตั้งไหน
อ๋อทำตะแกรงตั้งเนี่ย ตั้ง
มันต้องใช้ไม้ค้ำต้องใช้เหล็กทำออกมาเป็นไม้ค้ำ
อืม
ให้มันลอยขึ้นให้มันเป็นแบบ
ใช่พี่หมีกับพี่แหลมมันพี่หมี
วงกลมอย่างเงี้ย
เอาหลบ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  ได้ไหมเออ พี่หมีวันนี้ติดน่าจะติดธุระครับ ส่วนแหลมก็ดูทำงานให้อาจารย์หลังบ้านจ้า นะพอดีผมว่างสะดวกก็เลยมาช่วยอาจารย์
ผมเป็นห่วง
ทำไมกลัวเขาสอยไปเหรอ
อ้าวอันนี้แบบไม่มีเหรอวะเนี่ย
ไม่แล้วเดี๋ยวไม่มีคนขับรถไปรับ
มืดไปแล้ว
เดี๋ยวผมต้องสมัครอยู่ทีมนี้มั้งไง
อุ้ยโอ้โหทีมนี้
โอเคนะ
อุ้ย
ใช่ไหม
ลืมที่คาดผมมา เดี๋ยวพรุ่งนี้นะจ๊ะ คุณสายฝนแม่ฝนเขาทำมาให้แล้วจ้ะ
ช่วยเก็บไฟหน่อย
เพราะทีมนี้หา
ไปเก็บไฟ
ที่ไม่ที่ดับ
ต้องห่วงจ้ะ
แล้วก็
เข้าไปดูไลฟ์ไม่เน้นขายเน้นขำจ้ะ
ได้ขำจริง ได้อาหาร
ขนส่งก็ต้องหัก
ก็ต้องหักเขารู้นะแต่ว่าของเขาไม่น่าจะเป็น
อยากขาย
ไม่ต่อให้ไม่เป็นบริษัทเป็นบุคคลก็ต้องหัก
เขารู้แล้วแต่เขาทำบิลให้ไง
แต่ต้องเขียน ก็ไม่ต้องเขียนก็ได้เดี๋ยวเราเป็น แต่ของเขาต้องเขียน
แล้วถ้าเอาอันนั้นมาลงจะลงตรงไหนปัญหา
เขาว่าเขียนแต่ว่าที่อยู่
อะไรลงครับอาจารย์
ที่เราคุยกันในรถ
ไม่ต้องส่งให้เขา
น้องดาว
อ๋อ
พี่นุ้ยกับพี่ฝนไงพี่หวาน
ก็ต้องเคลียร์ที่นะอาจารย์
ข้างในมันไม่มีที่แล้วต้องตรงนี้หรือมั้ง
แล้วก็ต้องตรงนี้อย่างเดียวเลยครับ
เอาโอ่งออก
ใช่ครับ
วางตรงนี้ได้เนี่ย จุดทึบๆหน่อยดีเลยวิเวกดี
ครับ
วิเวกหวงเหวงมากเลย
<laughs> ต้องเกลี่ยดินใหม่ไหมอาจารย์ ก็ต้องเกลี่ย
เทพื้นอยู่นะ
ใช่อ๋อโอเคครับ
แต่ไม่ต้องลงเสา
ครับ
หรือมันต้องลงสักนิดนึง
<laughs> ใจผมอยากลง
แต่แค่ 3-4 เดือนเองนะ
แต่ว่าบ้านก็ยืนอยู่ตลอดไงอาจารย์ถูกไหม
ไม่เราก็จะมาไว้ตรงนี้อยู่แล้วเพราะว่าเดี๋ยวสุดท้ายมันต้องถมดินตรงหมดเลยตรงนี้มันต้องปรับหมดเลย
ไม่เอาอ๋อ ถ้า โอเคถ้างั้นไม่นั้นไม่ต้องก็ได้อาจารย์นั้นไม่ต้องก็ได้
เทลีนอย่างเดียวเนาะ
ใช่ครับ
แค่3 เดือนเอง
3 เดือนแต่ชัวร์ว่า3
อยู่ชั่วคราว
เดือนก็
3 เดือนเพราะเราอันนี้เสร็จไง
โอเคครับ
อันนี้เสร็จในระยะเวลาแค่ที่เขาประเมินว่า2 เดือน
2 เดือน2 เดือนครึ่งอาจารย์ไม่2 เดือน2 เดือนครึ่งครับ
ก็ตีไป 3 เดือนก็ได้ ก็3 เดือนพอดีพอเราตีอันนี้เสร็จเราจะขึ้นข้างบนแล้วก็เก็บอันนี้
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวโครงการนี้เสร็จก็จะต้องถมดิน
ครับ
ตรงนี้แหละน้องหมอ มีต้นกระท้อนด้วยมีต้นนี่ด้วย
ครับครับ ครับ
แต่กลางวันเราไม่ได้อยู่แล้วกลางคืนน่าจะเย็นอยู่
ครับ
สงบ
อาจารย์จะเอาต้นกระท้อนออกเหรอ
ไม่เอา
เสียดาย
ต้นไม้ที่มีอยู่แล้วไม่เอาออก
ครับ
อาจารย์วางน็อกดาวน์ตรงไหนคะ
น็อกดาวน์อาจารย์จะซื้อมาชั่วคราวก่อนตรงนี้
อืม
เพื่อที่จะสร้างตรงนู้นจะสร้างตรงนู้น
ชั่ว ใช่
สร้างห้องน้ำ3 ห้องแล้วก็ยกพื้นขึ้นไปแล้วข้างบนอาจจะอยู่
อืม
แต่อันนี้จะเอามาอยู่ชั่วคราวเพื่อที่จะปูกระเบื้องใหม่ข้างในบ้านแล้วก็จะรื้อห้องนอนตัวเองออกเพื่อให้บ้านมันกว้างขึ้นมันจะรับคนได้มากขึ้น
อืม มีห้องน้ำมีอะไรแบบนี่เลยแล้วก็ข้างแล้วชั้นลอยข้างบนเนี่ยจะเป็นที่พักอาจารย์
ใช่
แบบมีแล้วเดี๋ยวไว้ให้มันมีแบบสีก่อนเดี๋ยวผมจะไว้ลงให้ดู
ฮะ
ของประตุ่ม
ต้องรอถมดิน
จะเป็น
อืม
มันจะเป็นกุฏิอาจารย์ในอนาคต
อืม
เมื่ออาจารย์บวชเวลากลับมาบ้านก็จะไปพักอยู่ตรงนู้นเพราะฉะนั้นอันนั้นเอาไว้เป็นเพื่อกุฏิโดยเฉพาะมันเป็นไม้ไงมันเหมาะ
อืม อืม
ทุกท่านมาพบอาจารย์ได้นะครับ
ไม้สัก
ใช่อันนั้นมันต้องทำจริงจังอยู่แล้วไงพี่อันนั้นมันต้องทำจริงจัง
พรุ่งนี้วันอาทิตย์อาจารย์ อาทิตย์ใหม่
นี่เดี๋ยวเราจะไปไอ้ที่ว่าจะทำมาทำตรงนี้
ครับ
ไม่กี่พิศวงมากเลยตรงนี้
เดี๋ยวไว้ฉันเอาแบบให้ดูนะว่าเป็นยังไง อาจารย์เห็นแล้ว
นี่ตรงนี้ที่จะทำอ่ะ
อาจารย์แอปพูฟแล้วเรียบร้อย
เนี่ยขอบบ้านเนี่ยทั้งหมดเลยตรงนี้จะเทพื้นยาวมาถึงนี่เลย
อืม อืมนี่พื้นยาวมาถึงตรงนี้
เทพื้นยาวมานี่เลยแล้วก็
คือ ทุบผนังนั่นออกเหรอคะ
ไม่ทุบ
ไม่ทุบไม่ทุบ
ไม่ได้ต่อเติมบ้านขึ้นอีกหลังหนึ่งเป็นหลังเล็ก
อืม
อ๋อ
เพื่อที่จะทำห้องน้ำด้านล่าง
ใช่ ใช่
เพราะว่าถ้าต่อเติมบ้านไม่มีที่ทำห้องน้ำอีก
ถูกต้อง
ก็เลยไม่ต่อแล้วก็คือกลายเป็นว่าจะรื้อห้องอาจารย์ออกพอเรารื้อห้องอาจารย์ออกมันก็จะจุคนได้ถึง 200 คนเลยทีนี้เพราะมันจะโล่งหมดทั้งหมดเลยและของในบ้านเนี่ยก็จะเอาขึ้นไปเก็บที่อาจารย์นอนเพราะว่าที่อาจารย์นอนมันก็กว้างอยู่ก็จะเก็บ
โล่ง อ๋อ
ใช่
ของด้วยนอนด้วย
เยอะเดี๋ยวได้เห็นอาจารย์แอปพูฟแบบเรียบร้อย
นี่คือสละเพื่
ใช่ไหม
แอปพูฟแบบเรียบร้อยแล้ว
อให้คนมาฟังธรรมเลย
อืม ใช่
กี่เดือนเนี่ย
น่าจะมา 2 เดือน
สองสามอาตีอาจารย์ตีไว้
แต่รื้อในบ้านเนี่ยรื้อเลย
2 เดือนแต่ว่ามันต้องบวกลบอืม
ก็คืออาจารย์จะรื้อห้องออกเลยแล้วก็ปูกระเบื้องใหม่มันก็จะกว้างโล่งทั้งบ้านเลย
อืม
ในบ้านเนี่ยเขาบอกว่าอาทิตย์เดียวเสร็จ
ครับ
แค่กระเบื้อง
ครับ
แล้วออกก็เนี่ยวันถ้าอาจารย์ตกลง แล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวอาจารย์ดูน็อกดาวน์
ครับ
แล้วเขาเอามาส่งได้เลยไหมถ้าได้เลยวันจันทร์ก็ทำเลย
อืม
วันจันทร์ก็ให้เขามาทุบกระเบื้องเลาะกระเบื้องแล้วก็เริ่มปูกระเบื้องได้เลยแล้วอาจารย์ก็ไปดูกระเบื้อง
ครับ
ก็วันอาทิตย์ตอนเย็นก็เดี๋ยวให้คนพาไปดูกระเบื้องได้
ด้วยนะครับ
เพราะจะเอาแกรนิโต้ปูทั้งหลังเหมือนกันแล้วก็จะปูผนังด้วยจะได้ไม่ต้องมานั่งวุ่นวายเรื่องทาสี
อืม ครับ อืม ก็ยาวๆยาว
ไม่ต้องเปลี่ยนสีอีกแล้วอยู่ไปเลยยาวๆ ปูผนังทั้งหมดแล้วมันจะเย็นขึ้นด้วยเพราะมันเป็นกระเบื้อง
ๆ แต่กระเบื้องไม่ได้แบบว่าเป็นกระเบื้องแบบพื้น60 คูณ 60นะคือเป็นกระเบื้องแบบว่า
ใช่
เขาเรียกว่าอะไร ความยาวความอะไรอย่างเงี้ยเป็นดีไซน์ อาจจะแบบว่า30
อ๋อ
คูณ 20คูณอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวดูอีกทีนึง
ใช่ให้มันดูแบบสวยๆอย่างเงี้ยไม่ให้มันลอยต่อมากเกินไปอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่เพราะว่าถ้า60 คูณ 60มันก็จะดูเชยดูเฉยๆ
มันจะใช่มันต้องเป็นแบบกระเบื้องเล็กๆอย่างเงี้ยแต่กระเบื้องเล็กๆก็ใช้ระยะเวลา
อืม ครับ
ค่ะ
ในการปู
ใช่ อืม
ค่อนข้างนาน
ครับ
แต่ไม่เป็นไรก็ไล่ปูไปเรื่อยๆ
ครับ
ถ้าว่าอาทิตย์นี้ไม่เสร็จก็อาทิตย์หน้าเพราะเรารับแขกแค่เสาร์อาทิตย์ก็ให้เขาหยุดทำงานเสาร์อาทิตย์แต่พื้นต้องเสร็จ
ครับ
เพราะว่าผนังไม่ใช่ปัญหา ปัญหาคือพื้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวขึ้นตัวบ้านชั้นสองอ่ะจะเสมอกับขอบบ้านเลย ยกขึ้นไปให้ลอยเหนือหลังคา
ครับ
ข้างล่างนี่ก็จะเป็นที่นั่งก็ได้แล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำฝั่งที่ติดตัวบ้านจะเป็นอ่างล้างหน้า
อืม
อ่างล้างมือห้องน้ำจะมี3ห้อง
ครับ ครับ
3ห้องซอยออกมาจะถึงตัวนี้เลยเพราะว่าจะได้กว้างพอสมควร
อืม
แล้วก็บันไดจะอยู่ตรงนี้
อืม
บันไดขึ้นตัวบ้านด้านบน
ครับ
ก็บ้านคิดว่าไม่ต่อเติมกว่านี้แล้วเพราะว่า200คนก็เยอะแล้วนะ รับคน200คนในบ้านตัวเองเนี่ย
<laughs> เยอะนะอาจารย์
จริงๆนะถ้าวางเก้าอี้อาจจะได้ถึง
ครับ
300ถ้าวางเก้าอี้เพราะว่าตอนนั้นเรานั่งภาวนากันใครที่มายุคแรกอ่ะ เรานั่งพื้นนะ
อืม ครับ
นั่นยังรองรับวันละ300คนนะ ที่นั่งพื้นแล้วนั่งพื้นเนี่ยเสียพื้นที่มากกว่าเก้าอี้ทีนี้เก้าอี้มันจะจุคนได้เยอะกว่าก็รับได้ถึง300แหละดูทรงแล้ว
อืม ครับ ครับ ครับ
แล้วเราจะมีข้างล่างอีกมันก็ไม่ได้ขึ้นข้างหมดใช่ไหมล่ะก็จะมีคนข้างล่าง
ครับ
เสียงลำโพงเราก็เปิดลงไป
ใช่
ก็นั่งข้างล่างด้านนู้นก็ได้
โอ้โหรวมข้างบนรวมข้างล่างผมว่าน่าจะแบบเยอะนะอาจารย์เยอะเลย
อยู่ได้เยอะใช่มันไม่จำเป็นต้องขึ้นไปอัดกับข้างบนก็ได้นั่งข้างล่างก็ได้เดี๋ยวคอมเพรสเซอร์แอร์เนี่ยก็ดึงขึ้นหมด
ใช่ครับใช่ ดึงขึ้น
อืม
ถูกต้องครับ ปรับใหม่หมดไอ้ตรงเนี้ยที่พี่เห็นเนี่ย800 กว่าคนเนี่ย
แต่ต้นไม้ตรงนี้ต้องรื้อหมดเลย
ตรงเนี้ยเดี๋ยวปรับใหม่รื้อใหม่หมด
รื้อหมดแล้วก็ต้นเนี่ยเสียดายต้นนี้แต่ว่าเดี๋ยวล้อมได้ไม่เป็นไร
ที่อาจารย์บอก ครับ
เดี๋ยวให้ช่างเขามาล้อมเพราะว่าต้นมันใหญ่แล้วนะซื้อมาตั้งแต่ต้นเล็กอ่ะ
ครับ
อืม
แล้วก็ล้อม
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวย้ายไปปลูกตรงใกล้ๆ
แค่นาใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ไอ้น็อกดาวน์ตรงนู้นก็ได้
ชะแคนาไหมครับแคนา
ใช่ไหม นา
บ้านผมก็มีอาจารย์บอกว่า <laughs> มีหมู่บ้านชอบเอาไปใช้
ดอกมันจะออกกลางคืนนะแคนาเ
สีขาว
ใช่
ช้าดอกจะร่วง
อ่ะพี่ แสดงว่าบ้านพี่เปรี้ยวก็มีนี่ต้นนี้อันนี้ก็สวย นี่อ้าว
มาเยอะ
หมีตกใจ นึกว่าเหยียบแบบนี้ ไปไหนเนี่ย
นี่จุดที่จะสร้างห้องน้ำ
หมี แบบแอปพูฟแล้วนะเดี๋ยวผมไว้ให้ลงไว้ให้พี่ๆดูแล้วกัน
ที่นี่มันไม่มีหอย
นะพอดีดีไซน์ให้เด็กมันทำเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไว้ผมเอาลงให้พี่ๆดูแล้วกัน
ที่ออฟฟิศจะมีตัวใหญ่ ตัวใหญ่ที่เป็นเหมือนหอยสังอ่ะ
ไม่เพราะว่ามันฝั่งโน้นมันอยู่
แบบเพิ่งเสร็จ
ต้นไม้เยอะ
แบบเพิ่งเสร็จขนาดเรียบร้อยแล้วให้อาจารย์
ใช่แต่ที่นี่ไม่มี
แล้วจะบอกว่าสวยเลยแน่นอนเหมือนแบบอยู่บ้านตากอากาศต่างจังหวัดหรือบ้านแบบสไตล์ดีไซน์แบบว่าทรงแบบ
มีที่ TikTok ก็มีเคยใส่ตะกร้าไว้แต่ก็ไม่ได้ซื้อ
เก่าๆริมทุ่งนาอะไรอย่างเงี้ย นะเดี๋ยวไว้ผมเอามาให้ดูเดี๋ยวไว้ไหม
ผมว่าประมาณนี้
เดี๋ยวลองถามอาจารย์อนุญาตหรือเปล่า
ใช่
แต่ดูแล้วน่าจะอนุญาตแหละไม่น่ามีปัญหานะ
เพราะวันนั้นเรามาเพราะว่ามันได้ใช้ประโยชน์หลายคน
อยากดูไหมอยากดูไหมอยากดูกันเปล่า
ไม่มีอะไรแล้วเนาะ
อืม
พรุ่งนี้เดี๋ยวเราต้องมาเช้ากันดิ
ใช่ใช่ใช่
ครับ
ไม่ประชุม
3 ทุ่มแล้ว2 ทุ่ม
ฮะ
ประชุมไม่มี
ไม่ประชุมอาจารย์บอกไม่ต้องไม่ประชุม
ไม่ต้องประชุมแล้วจริงๆที่จะประชุมเพราะว่าเผื่อว่าใครพรุ่งนี้จะมาช่วยงาน แต่ว่าคิดว่าคงมากันเองก็ใครมาก็ให้ช่วย เดี๋ยวจะให้ช่วยรื้ออันนี้ออก
อืม
แล้วก็กางเต็นท์
เนี่ยใครมาเช้านะพรุ่งนี้นะ
ก็9 โมง
พี่วงพี่วานใครมาเช้านะนี่มาช่วยหน่อย
เวลาที่มาทำกับข้าวมา8 โมงก็ได้
8 โมง
แต่ไม่มาก่อนนี้
อืม
เออ
ไม่ให้ก่อน
ใช่
ง่ายๆไม่
ยังไม่เห็นจ้ายังไม่เห็นน้องปั๊บยังไม่เห็น
ใช่เราไม่เคย
ไม่เคยก่อนอยู่แล้ว
ไม่เคย
9 โมงอย่างเดียว
เจอกัน9
สามคนไม่เคยจ้ะ
อาจารย์ครับ สมควรแก่การลดเงินเดือนฮะ
ไม่มาผิดกฎกันนะ
ผมเนี่ย
ไม่
ผมไม่ได้ฟ้องนะแต่สามคนนี้ประจำอาจารย์
ไม่ไหวตื่นไม่ไหว
ไม่เคยมาก่อน
เนี่ย
สงสารเขาหน่อย
ไม่ได้เลย
หน่อย
คนนี้นี่
เออเรื่องแกล้งคนอื่นเนี่ยขอให้บอก
พรุ่งนี้จะได้มาเจอ
โอเคเดี๋ยวผมลงไลฟ์แล้วบ๊ายบาย
ลงไลฟ์ฝากช่อง
นี่
เดินทางปลอดภัยทุกคน
สวัสดีครับอาจารย์ครับ คุณแม่สวัสดีครับครับโอเคบ๊ายบายพี่
แล้วไฟเอาไว้ไหน